ไม่ใช่แค่ที่ใต้เท่านั้นนะครับที่ยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นที่เหนือเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับเพราะว่าผู้ประกอบการร้านเช่าชุดไทยในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้พวกเขามีการจัดเตรียมชุดไทยและชุดพื้นเมืองกว่า สองร้อย ชุดเพื่อคอยบริการนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ โดยเจ้าของร้านก็บอกว่าแม้จะเปิดฟรีวีซ่ามาหนึ่งสัปดาห์แล้วแต่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาใช้บริการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับก็อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านสภาพอากาศที่ช่วงนี้ภาคเหนือเองก็มีเรื่องของมรสุมและก็ฝนตกชุกนะครับ
ตอนนี้พี่คาดหวังไว้เยอะอยู่ เพราะเราเตรียมความพร้อมสำหรับลูกค้าไว้จำนวนมากสำหรับคนจีนหรือต่างชาติที่ต้องการจะใส่ชุด แต่เป็นการดีที่รัฐบาลไทยฟรีวีซ่า ตอนนี้รอให้ลูกค้าเข้ามาเพื่อเราเตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ของปี high season นี้
นักข่าวได้ไปคุยกับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะครับ อย่างคนนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ไทยเปิดฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีเลยนะครับ ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ ก็น่าจะส่งผลดีให้คนจีนที่เดินทางมาไทยมากขึ้น เพราะว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ชาวจีนให้ความสนใจมาท่องเที่ยวเป็นลำดับต้นๆนะครับ
Uh, free visa is very good, and uh, especially for the tourists from mainland of China. And uh, uh, we are very glad to hear the free visa news. Thank you.
ขณะที่ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่บอกว่าก่อนเปิดฟรีวีซ่ามีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางไปเที่ยวเนี่ยนะครับประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนในพื้นที่ครับขณะนี้เพิ่มขึ้นเป็น สองพัน คนแล้วครับแม้จะน้อยกว่าที่คาดหวังไว้แต่ก็เชื่อว่าหลังจากนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
นะคะมันก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ บวก ในการที่จะ ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องขึ้นอยู่กับ จำนวนเที่ยวบินที่เดินทางเข้ามาด้วยนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้เที่ยวบินที่บินตรงเข้ามาที่สนามบินเชียงใหม่จากทางจีนเนี่ย ยังกลับมาไม่ถึงครึ่งหนึ่งยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่คาดหวังนะครับจริงๆข่าวนี้นักข่าวแล้วก็ลงพื้นที่ไปนะครับไปคุยกับชาวจีนไปสัมภาษณ์ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้ตอนเช้าตอนบ่ายนะครับยังไม่ได้เกิดเหตุช่วงค่ำช่วงเย็น
ค่ะ
อ่
อืม
เดี๋ยวก็คงจะต้องประเมินกันใหม่ต่อหลังจากนี้นะครับนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าหลังมาตรการวีซ่าฟรีมีผลบังคับใช้นักท่องเที่ยวจีนปรับตัวเพิ่มขึ้น
า
สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบส องจุดสี่เก้า ในสัปดาห์ถัดไปก็คาดว่านักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ส่วนข้อมูลตั้งแต่ต้นปีจนถึง หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา พบว่าไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยทั้งสิ้น ยี่สิบล้านห้าหมื่นกว่าคนนะครับ สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วกว่า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจีนเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยมากที่สุด หนึ่งแสนหกพัน กว่าคน รองลงมาก็คือชาวมาเลครับกว่า เก้าหมื่น คน แล้วก็เกาหลีใต้กว่า สี่หมื่น คนครับ
ค่ะวีซ่าฟรีเป็นมาตรการที่คาดหวังนะคะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะเดินทางกลับมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นแต่ว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือการยิงที่ห้างดังกลางเมืองเนี่ยค่ะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยค่ะก็มีมุมมองจากทางคุณสิริวัฒน์ชีวรัตนพรนายกนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าแอตตาเนี่ยค่ะที่ออกมาแสดงความกังวลทันทีนะคะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของไทยแน่นอนนะคะและก็จะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนด้วยนะคะว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนจริงหรือไม่ถึงจะไม่ใช่คุณสิริวัฒน์ก็บอกว่ายังไงก็ได้รับผลกระทบแน่นอนและถ้าหากว่ายิ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยค่ะสถานการณ์เนี่ยยิ่งจะเลวร้ายใช้คำนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่จีนน่ะก็ไม่มั่นใจเรื่องของความปลอดภัยที่จะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วทางที่ดีที่สุดตอนนี้คุณสิริวัฒน์บอกนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยต้องหาวิธีการสื่อสารให้ดีที่สุดแล้วก็จะต้องควบคุมเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะก็ย้อนกลับไปช่วงก่อนที่จะมีการวีซ่าฟรีออกมาเนี่ยค่ะทางภาคผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวบอกว่าจริงๆก็อยากจะให้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่จีนนะคะเพื่อที่จะไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นนะคะซึ่งตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่ไทยตั้งเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมปีนี้บอกว่าอยากจะได้สักประมาณห้าล้านคนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะแล้วก็
ครับ อืม ครับ ห้าล้านอืม
ครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นเดือนแห่งความหวังที่นักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางมาเที่ยวไทยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปดูตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยต้องมาเดือนละประมาณล้านคน
โอ้โห
ถึงจะเป็นไปตามเป้าหมาย
ครับ
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ภาคการท่องเที่ยวออกมาแสดงความกังวลในทันทีค่ะ